เทียบทุนแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
ยักษ์ชนยักษ์
ละ
ยักษ์ชมพูเจอยักษ์เหลือง
ครับ
ยักษ์เหลืองเจอยักษ์ชมพู แต่คู่นี้ก่อนจะออกเมื่อกี้มียึกยักยึกยัก ปอนำโชคระฆัง8ราชสีห์เมืองปทุมกับเทพ นรสิงห์88ชิงถ้วยพระราชทานเที่ยวสอง
จัดไปคุณเอิร์ธ
นี่คุณท็อป
ครับ
ครับ
เขาบอกว่าคู่นี้เนี่ยอยู่คนละจังหวัด
อ่าฮะ
สระบุรีกับปทุมธานี
ครับ
แต่ป๋ารังสรรค์เนี่ย
ว่า
คนปทุม
ใช่
แต่ความรักความผูกพันก็กับคนสระบุรีเสาให้88
มีเหมือนกัน
ใช่
เพราะว่าป๋าก็เป็นคนปทุม แต่มาได้ดีที่นี่มาสร้างเขาเรียกว่ามาสร้าง รกรากอยู่ที่นี่นะครับ เอาเดี๋ยวรู้สักครู่เดียว
แต่ในใจนั้นป๋ารังสรรค์บอกว่า จะเหลืองครึ่งชมพูครึ่งหรือไม่
ออกมาแล้ว
เอาละเว้ยมาแล้วจ้า จะเป็นเที่ยวสังราหรือเปล่าไม่รู้นี่มาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงปอนำโชคระฆังแปดวัชราวิทย์ร่องน้ำแดงร่องน้ำนวลเรือเก่งไม่ธรรมดาเทพนรสิงห์แปดต่างคนต่างผายต่างคนต่างบทต่างคนต่างปีต่างคนต่างขยี้ร่องน้ำแดงปอนำโชคระฆังแปดราชสีห์เมืองปทุมผายบทผายเบียดผายแรงจะแสงมาผายแรงจะแสงมา88 88เทพนรสิงห์88จะแสงได้ตามทันหรือไม่ทัน
จะจบไม่จบจะจบไม่จบจะมีเที่ยว3หรือไม่หรือว่าจะจบเพียงเที่ยวนี้ต้องให้กำลังใจด้วยกันทั้งคู่และใครชอบใครก็ใส่ลำนั้นครับดูตามสายตาในขณะนี้หัวเรือทั้งคู่เสมอเสมอกันมากำลังจะเข้า200เมตรแรกกำลังจะเข้า200เมตรแรกดีด้วยกันทั้งคู่ยังไม่มีใครแผ่วยังไม่มีใครเบาไม่ว่าจะเป็น88หรือว่าในนามราชสีห์เมืองปทุม
ชี้ความมันอัดเต็มที่ต่างคนต่างพายหัวพายท้ายปอดหัวพายท้ายปอดขอนไปเอาละครับดูสิว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงปอนำโชคปอนำโชคราชสีห์เมืองปทุมนี้เอาไม่ออกจะแซงได้หรือไม่ได้
กอดแล้วกอดแล้วแซงได้แล้วไม่ได้กอดแล้วแซงได้แล้วไม่ได้หัวใจคนสระบุรีเต้นตุ้มตุ้มตุ้มว่าแล้วดูสิว่า88 88นำโชค88
นำโชค
88
นำโชค
88 88
นำโชค นำโชค
88
นำโชค
88 88
นำโชค นำโชค
88 88
นำโชค นำโชค
โอ้
สุดยอดสุดยอด
ย เรียบร้อยไอ้ย้อยเก็บฉากครับ ถ้าอย่างนี้กรรมการก็ต้องยกธงร่องน้ำ
สุดยอดป๋าครับ
แดงปอนำโชคระฆัง8ปอนำโชคระฆัง8ราชสีห์เมืองปทุมครับพี่น้องครับ
ครับผม
สำหรับปีนี้สนามเสาให้ต้องบอกว่า happy ending ทั้งผู้มาเย้าและผู้เยือนโอ้ยคนละรุ่นครับคนละประเภท
คนละรุ่น
ชื่นชมครับวันนี้ปีนี้ต้องกราบขอบพระคุณไปยังจังหวัดสระบุรีขอบพระคุณไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีครับรวมไปถึงอำเภอเสาให้ภายใต้การนำของท่านนายอำเภอชินอาจขอบพระคุณไปยังอบจครับท่านนายกสัญญาบุญหลง
ครับ
รวมไปถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีขอบคุณผู้จัดการเรือฝีพายเรือทีมเรือทุกกลุ่มทุกซุ้มทุกลำที่ให้เกียรตินำเรือเข้าร่วมทำการแข่งขัน
จ้า
ในสนามเสาให้ในปีนี้สิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องทีมภาคทีมบรรยายมังกรกุมพีรับผิดไว้แต่เพียงผู้เดียวความดีคงเหลือไว้ยกให้กับคณะท่านเจ้าภาพผู้จัดการแข่งขันในครั้งนี้
ครับ อ่าฮะ
ปีนี้ทีมภาคเรือยาวมังกรกุมพีนำโดยหนุ่มเสียงมันขวัญไผ่ทโพสผู้ใหญ่สุเทพธนนามท็อปลูกพ่อเอิร์ธธนากรรุ้นพัชรพล
ครับ
TLB ถ่ายทอดสดตลอดการแข่งขัน นะครับ TLB ถ่ายทอดสดตลอดการแข่งขันเอ้ยเดี๋ยวคุณท็อปเดี๋ยวแป๊บนึงกำลังจะลาแล้วจะได้ไปทีเดียวพร้อมด้วยปีพาทนะครับสมเกียรติเสาให้
ครับ
รับใช้ไว้เพียงเท่านี้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขลาก็ก่อนพบกันใหม่ในปีหน้าถ้าฟ้าไม่ผ่าหมาไม่กัดจะได้กลับมารับใช้พี่น้องเสาให้เหมือนเดิมสำหรับปีนี้วันนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้ขอบคุณและ
สวัสดีครับ